อืม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้มีเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากคุณแม่บ้านและก็คุณพ่อบ้านเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีอะไร แปลกใหม่เลยนะสำหรับเมนู <laughs> นอกจากส่วนผสมที่มันจะน้อยลง คือวันนี้ผมซื้อปีกไก่มา ปีกกลางไก่นะครับ ประมาณครึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะฮะ ห้าร้อยสิบหกกรัมเนาะ ก็ตกอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท เพราะว่ามันโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้จะเอามาหมักกับเกลืออย่างเดียว เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบกลิ่นของน้ำปลา เออ มันก็มีจริงๆนะ บางคนที่ไม่ชอบเครื่องปรุงรสชนิดไหนเขาก็จะไม่ทำเมนูนั้นเลยเนาะ วันนี้เอาแบบเกลืออย่างเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหมักกัน แต่วันนี้อยากจะมาแนะนำสำหรับ คำถามที่ อยู่ใต้คลิปบางคลิปนะครับ มีคำถามเข้ามาว่าใช้อะไรบ้างในการที่จะสามารถใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน เพื่อเป็นการ ไม่ให้อาหารนะครับ ประเภทเนื้อสัตว์ หรือว่าเป็นประเภทปีกไก่หนังไก่อะไรพวกนี้มันติด ในตะแกรงของหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็มันล้างออกยาก ผมก็ใช้มาประมาณสัก สองสาม เมนูละ รู้สึกว่าติดใจโอเค ผมไปร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ใกล้ๆบ้าน ไปเจอไอ้แผ่นนี้ก่อน อันเนี้ยซื้อมาครั้งแรก ขนาด สิบสอง นิ้วคูณสิบห้า นิ้ว เป็น กระดาษไขนะครับ ที่เขาเอาไว้รองเค้กในเตาอบ แต่เราเอามาลองใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันได้ หม้อทอดไร้น้ำมันส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะ สูงสุดมันประมาณ สองร้อย องศาเซลเซียสเนาะ แต่อันนี้เขาบอกว่าสามารถทนได้ถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ถ้ามันไม่ลอยไปติดไอ้ขดลวดที่มันเป็นไฟข้างบนนะ แต่รุ่นนี้ นะครับอะคอนติกรุ่นเนี้ยมัน มันมีตะแกรงอีก ชั้นหนึ่งก่อนที่มันจะถึงขดลวด มันจะเป็นตะแกรงตาทีๆที่ป้องกันอาหารลอยขึ้นไปติดได้ อาหารที่จะลอยขึ้นไปได้มันก็ต้องเป็นอาหารที่เบาๆเนาะ ประเภทขนมปังเงี้ยนะฮะ หรือว่า ทาโร่อะไรเงี้ยมันอาจจะลอยได้นะครับ อันนั้นก็ต้องระวังถ้าใครไม่มีตะแกรงนะ อันนี้เป็น อันใหม่ที่ซื้อมาเมื่อวานนี้เอง ได้ยี่สิบแผ่นนะครับ อันนี้อันนี้สิบแผ่นนะ อันนี้สิบแผ่น แต่แผ่นใหญ่หน่อยเนาะ อันนี้มันจะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสาม เซนติเมตร ราคา ยี่สิบสาม บาท อ่ะ อันนี้ประมาณ สี่สิบห้า บาท ผมเห็นว่ามันเป็นวงกลมโอเคแล้วขี้เกียจมาตัด ก็เลยได้แบบนี้มา เราจะใช้แบบนี้ลองนะครับ ส่วนใครจะใช้กระดาษฟอยล์ก็ได้ หรือว่าเป็นซิลิโคนที่เขาแบบสำเร็จรูปอะ ที่ทนความร้อนสูงก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มีแบบ ตะแกรงก็มีนะแบบตะแกรงทนความร้อนสูงก็มีอ่าหรือว่าใครอยากจะทำไข่ชะอมอะไรมันจะเป็นถาดเค้กแนะนำก็คือว่า เราจะต้องวัดเนี่ย วัดเส้นผ่าศูนย์กลางวัดขนาดของมันให้มันแบบ โอเคก่อนจำให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อนะครับเพราะไม่งั้นซื้อมาเดี๋ยวใส่ไม่ได้เนาะ โอเคไป เดี๋ยวลองไปหมักไอ้ตัวนี้ก่อน อย่างที่บอกนะเมนูนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมไก่ ครึ่งกิโล ไปล้างก่อน ต่อไปผมจะใช้เกลือเนี่ยเกลืออย่างเดียวเลยนะรอบนี้จะใช้ในการหมัก ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับไม่ได้เอาใส่ไปเลยนะ จะเอาผสมน้ำนะครับ ก็คือกะปริมาณว่าให้มันประมาณท่วม ท่วมไก่อะท่วมไก่ที่เราจะหมัก เดี๋ยวให้เกลือมันละลายก่อน คือถ้าโรยไปตรงๆเนี่ย บางทีมันมันมันกระจุกอยู่ที่เดียวอ่ะมันจะเค็มโดดๆเลยนะ อ่า อันนี้เราจะเคลือบหนังมันให้มันแบบ รู้สึกว่ามีความเค็มเกาะหนังนิดๆนะครับ เห็นไหมเห็นชัดอยู่เนาะ โอเค ผมก็จะทาเออไม่ใช่ทาเทลงไป หมดไหมเนี่ยอืมหมดอยู่ ผมจะเอาไก่เนี่ยแช่ ไว้เนี่ยประมาณสักสิบห้านาที จับเวลาไว้ประมาณสิบห้านาทีเนาะ สิบห้านาทีผ่านไปนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอาน้ำ เกลือเนี่ยออกก่อน อ่า ถ้าใครมีแบบกระดาษซับน้ำก็น่าจะดีนะ ทิชชู่อะไรเงี้ย นะครับ ทีนี้ก็ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาไก่ใส่แล้วนะครับ อ่านี่กระดาษไข ผมวัดหม้อผมเนี่ยประมาณยี่สิบสองเซนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกยๆนิดๆนะเพราะว่าไอ้แผ่นเนี้ยยี่สิบสามเซนพอดีเส้นผ่านศูนย์กลางของมันนะ จะเรียงยังไงก็ได้นะครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเรียงแบบผมก็ได้ <laughs> พอผมเห็นว่าอะไรที่มันแบบ มีรูปทรงรูปแบบมันมันก็จะเรียงง่ายเนาะอันนี้อยากจะเรียงเป็นวงกลมอ่ะมันออกมาสวยดี อืม ลืมนะลืมลืมกลับด้านอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาด้านด้านนี้ก่อนนะครับ เอาด้านใต้ก่อนเนาะอันนี้มันด้านหนัง คือถ้าเราอยากให้หนังมันออกมาสวยๆหน่อยเราก็จะเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นก่อนอันนี้คือแบบที่ผมทำนะแล้วแต่เทคนิคที่ ทำกันนะครับใครทำแบบไหนสวยก็ลองทำแบบนั้นเนาะ ผมลืมกลับด้าน เพราะหนังมันอะสุกง่ายหนังมันจะแบบถ้ามันสุกเกินไปมันมันเหมือนจะไหม้อะ ก็เลยแบบจะเอาด้านหนังไว้ทีหลัง นะครับ อ่า ได้ไหม พยายามให้ ส่วนหนังมันอยู่ บริเวณกระดาษไขนะ ครึ่งกิโลนี่ก็เต็มหม้อพอดี ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มันคีบยากอะมันลื่น พอดีเลย เนาะ กี่ชิ้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองประมาณนั้นนะครับ อืม โอเค อ่า อันนี้ไม่ได้หมักซอสอะไรเลยนะนะครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องไหม้ไปนิดนึงนะแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทใช้ไฟสักร้อยแปดสิบ เวลา อ่าสัก อ่าสิบห้านาทีก่อนแล้วกันมาตรฐานของผม <laughs> อ่าโอเค อันนี้ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ อืม อืม คือมันเหมือนยังแบบ ยังไม่ค่อยสุกดีเนาะหรือว่าเราตั้งอุณหภูมิต่ำเกินนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้จะปรับเพิ่มเป็นสองร้อยนะครับบวกอีกสัก สิบนาทีเนาะ ใช้ไฟสองร้อยองศาอีกสิบนาทีนะครับ มันก็ยังแบบ ออกจะเหลืองๆมาหน่อยเนาะอ่ะทีนี้ ผมจะกลับด้านแล้วล่ะเผื่อ เผื่อข้างนี้ด้วยนะครับที่จะทำให้ ด้านนี้สุกไปด้วยอ่ะเราจะต้องใช้เวลาด้านนี้อีก หนังไก่ไม่ติดนะครับ เห็นไหม มันอาจจะมีน้ำมันซึม ไหลลงไปที่ตะแกรงบ้างแต่ว่ามันไม่มี เศษหนังไก่หรือว่าเนื้อ ลงไปติดตะแกรงไงอย่างนั้นจะทำให้ล้างยาก ถ้าเป็นคราบน้ำมันก็ล้างน้ำยาล้างจานปกติอะครับออกง่าย นี่กลับด้านก่อน เรามาดูว่าเนี่ยประมาณเนี้ยเราจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับให้ดูว่าโอกาสมันจะสุกอย่างเงี้ยผมใช้เลย ใช้ไปเลยสองร้อยนะครับเวลา สิบห้านาทีรอบสุดท้ายนะ ด้านหนังครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ อืม โอเค โอ้กำลังสวยเลยเนาะเดี๋ยวเอาไปใส่จานก่อน เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ปีกไก่ทอดเกลือนะครับอันนี้บอกได้ตามตรงเลยเอ่อเต็มปากเลยว่าทอดเกลือเพราะใช้เกลืออย่างเดียวในการทอดนะครับแล้วก็มันไม่ติดตะแกรงเพราะว่าใช้กระดาษไขนะทีนี้จะลองมาชิมรสชาติดู แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าเราควรจะใช้อุณหภูมิสูงกว่านี้เนาะเมื่อกี้สัก อ่าสองร้อยองศาไปเลยด้านละสิบห้านาทีหรือว่าอืม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้ใช้สองร้อยไปเลยเมื่อกี้เสียเวลาไปนิดนึง ร้อนๆอยู่นะ อืม ดูควัน ไม่ไม่เค็มมากเลยนะครับแบบ เค็มนิดๆเคลือบเฉยๆ อือหือ แต่ก็โอเค เด็กกินเยอะไม่ดี <laughs> ความเค็มนะครับ ลองไปทำดูนะครับเมนูนี้ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำปลานะครับแล้วก็วันนี้ก็คือตั้งใจอยากมาแนะนำพวกกระดาษไขอะไรนะฮะที่เอาไว้รอง เวลาเรา ทอดประเภทเนื้อสัตว์นะครับหรือว่าหนังไก่เงี้ยติดแน่ๆถ้าเอาไว้ในแกงนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับนะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ลูกรอนานและไปละ